สนุก
รองเท้าอยู่ไหนเอารองเท้าไปด้วย มาพ่อซื้อให้ ในกระเป๋าพ่อถือให้มา เป็นไงบ้างวันแรก
ก็วันแรกก็ไม่ ก็วันแรกก็ไม่ค่อยชินแต่แต่แต่พออยู่นั้นแต่แต่แต่พออยู่แต่พออยู่ในโรงเรียนตอนพอแต่พออยู่ในโรงเรียนนานๆขึ้น เริ่มชินแล้วค่ะ
อ๋อ สนุกไหมคะมาเรียนวันแรก
ค่ะ
พรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยนะ โอเคไปกลับบ้านกัน เมื่อเช้าหนูได้เงินไปโรงเรียนกี่บาทนะ
เอ่อยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ค่ะแล้วก็แล้วก็เหรียญห้า
เอ้า
อืม
เอ้า ได้ไปยี่สิบห้าบาท <laughs> แล้วทำไมแล้วทำไมหนูมีกลับมาสามสิบห้าแล้วเหรอลูก เอ้า หนูไปโรงเรียนหนูได้ตังค์ด้วยเหรอ หนูไปเล่นปั่นแปะกับเพื่อนมาหรือเปล่า
หายไปไหนเนี่ย
หาอะไร
หาตังไง
เอ้ายังมีอีกเหรอ
มีดิ แต่แต่หาไม่เจอเนี่ย
เอ้า ไหน ไม่เห็นมี เอาไว้ตรงไหน
อืมขี้ลืมอยู่ในนี้หรือเปล่า
<laughs> มาขี้ลืมแต่น้อยแท้
เอาสีมาสเตอร์อาร์ตออกไปแล้วกัน
ได้ใช้ไหมสีอะ
ได้ใช้ ไม่ ไม่ ไม่
เอ้านมก็ไม่กินอีกแล้ว
ไม่
มีไหมตังค์ <laughs> ไหนบอกก็มีอีก
ไม่มี
เอ้าหายไปไหนอะ
ไม่รู้
อีกกี่บาทที่มันหายไป
ห้าบาท
อีกห้าบาท
ใช่
เอาหายไปห้าบาท
ใช่
เอ้า แล้วหนูได้ไปโรงเรียนยี่สิบห้าบาทใช่ไหม เอาแล้วทำไมมันกลับมาสามสิบห้าบาทอ่ะ ได้มาจากไหนอีกสิบบาทอ่ะ
สิบบาทมีอยู่แล้ว
เอ้า ก็หนูบอกว่าหนูได้ไปยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
หนูได้ไปกี่บาทกันแน่เมื่อเช้าอ่ะ
อัน อันอันนี้มันสิบห้าบาท ไปบวกกับยี่สิบก็เป็นยี่สิบห้าบาทไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ยี่สิบใช่ไหม อันนี้อีกสิบบาทเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบบวกกับสิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบบวกกับสิบ
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนสองบวกหนึ่งอ่ะเป็นเท่าไหร่ อันนี้สองอันนี้หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็น
สาม
ใช่ ยี่สิบกับสิบบาทเป็น
สาม
สามสิบ
สามสี่
ใช่ แล้วนี่อีกห้าบาทก็เป็น สามสิบ
ห้า
อ่า แล้วเมื่อเช้าหนูได้ไปกี่บาทกันแน่
อืมหนูคิดว่าน่าจะสามสิบห้าเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าแม่บอกหนูอย่างนั้น
อ๋อได้ไปสามสิบห้าอันนี้คือเหลือเท่านี้ถูกแล้วแสดงว่าหนูไม่ได้ใช้สักบาทเลย
ใช่
อ้าวแล้วที่หนูบอกว่าเพื่อนให้เงินคนละห้าบาทล่ะอยู่ไหนอะเงินอ่ะ
ไม่รู้เสียแล้ว
อ้าว เสียแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนให้เงินหนูทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเสียแล้วอ่ะหนูหาไม่เจอแล้วอ่ะ
อ๋อ อันนี้หนูก็เอาหยอดกระปุกไว้ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเขย่าเอานี่เช็ดชู่ใส่ใส่คืนไม่ได้
แอไม่มี
นมมาออกเอาไว้เอามาแช่แล้วพรุ่งนี้เอาอันใหม่ไปแล้วทำไมหนูไม่กินนมอ่ะลูก
ลืมไง
เอากินด้วยดินมอ่ะเอาเอาขวดนี้เอาเอ่อกล่องนี้ออกมาไว้ เอาวางไว้บนโต๊ะก่อนก็ได้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอากล่องใหม่ใส่ให้ เงินเนี่ยหนูก็เอาหยอดกระปุก หยอดหนูจะหยอดกี่บาทดี
ถอดหมดเลยแล้วกัน
อ่าหยอดหมดเลยพรุ่งนี้หนูจะได้ใหม่ถ้าเกิด
อืมเพราะเพราะเพราะหนูหนูจะอยากหมดเลยเพราะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่ หนูอ่ะกระปุกตอนที่กระปุกออมสินแม่ที่แม่สั่งให้มันเขามาส่งแล้วหนูจะแค่ออกเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอเคค่ะค่อยๆย้ายจากอันนี้ไปใส่กระปุกใหม่
แล้วแบงค์อ่ะ
เอาก็แล้วแต่หนูดิอยากหยอดเลยไหมล่ะ
อยาก
อ่าอยากหยอดก็หยอดเลย โอเคเลิกเรียนมาก็เหลือก็เอามาหยอดอย่างนี้แหละ
อืม
ว่าพรุ่งนี้ก็จะพรุ่งนี้ก็จะได้ใหม่ถ้า
มันหัวมันเล็กเกินอ่ะ
อ่าพรุ่งนี้ก็จะได้ใหม่ถ้าเกิดหนูหยอดน่ะ แต่ถ้าเกิดหนูไม่หยอด <laughs> พรุ่งนี้หนูก็จะไม่ได้หนูก็จะได้ใช้อันเก่าเหมือนวันเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเงินเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
ลงไป
นั่นแหละหัดหยอดไว้หยอดกี่บาทวันวันนี้หนูหยอดไปกี่บาท
ลงแล้ว อ่าสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าสมมุติถ้าเกิดหนูอยากได้อะไร
พ่อแบงค์มันไม่ลงแบงค์มันค้างอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรมันอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าหนูอยากได้อะไรอ่ะหนูก็เก็บให้ได้ครึ่งหนึ่ง พ่อกับแม่จะออกให้ครึ่งหนึ่งโอเคไหม
โอเค
สมมุติว่าหนูอยากได้อะไรดี
อืมตุ๊กตาหมี
อ่าตุ๊กตาหมีสมมุติว่ามันตัวละหนึ่งร้อยบาท หนูต้องเก็บให้ได้กี่บาท
ห้าสิบ
ใช่พ่อกับแม่ก็หยอกให้อีกห้าสิบ ดีไหม
เป็นหนึ่งร้อยบาท
ค่ะโอเค
เพราะเพราะเพราะมันมันเป็นหนึ่งร้อยบาทเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะเพราะเพราะว่าเพราะว่าห้ามันเพราะเพราะว่าศูนย์มันไม่สำคัญแล้วมันก็เหมือนห้าบวกห้าห้าบวกห้าก็เป็นสิบ อืมแล้วทีนี้ห้าสิบบวกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อย
เยี่ยมมากสุดยอด
เนี่ย
มาเอาไปเก็บไว้ เอา กระบอกน้ำล่ะ
นี่ไงได้แล้ว
ลืมกระบอกน้ำ กลับขึ้นไปเอากระบอกน้ำข้างบน สวัสดีค่ะทำไมถึงลืมไว้ล่ะกระบอกน้ำอ่ะ
ไม่รู้ว่าลืมไม่ได้
ฮะ
ลืม
ลืม ทีหลังลงมาปุ๊บหนูก็เช็คตัวเองก่อนสิลูกว่าลืมอะไรหรือเปล่า ไหนทีนี้ทีนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วพ่อ
ไม่ไหวแล้วเล่า <laughs> กระโดดใส่ทิ้งตัวเลยเหรอ
ไหนก็ถ่าย ก็ถ่าย ว่าอะไร นะ นี่คือสารอำเอามาเรือใส่ อ่านว่า นี่คือสาร เอามาเรือใส่ อ่านว่า อ่านว่าผีเหรอ ฮะ แล้วว่าจะเป็นแม่เธอ รองเท้า
<laughs> ไป let's go มาถือให้ โรงเรียนอยู่เอ้ยไม่ใช่โรงเรียน ร้านอยู่ในหลืบมาก
ลองลองหาไม่เจอนี่หายากเพราะร้านครูอยู่ข้างในผู้ปกครองจะบ่นอย่างนี้นะหาไม่เจอ
เดินพรครูอ้วน
ตอนแรกเข้าใจว่าอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ขับวนสามรอบครับ
สวมดู
วนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ทุกคนผู้ปกครองจะพูดอย่างนี้หมดเลย
ตะเลิด
หาไม่เห็น
หาไม่เจอ บอกร้านครูจะอยู่ข้างใน
โอ้ ชุดสวย
ลองลองสวมดูก็ได้ลูกสวมเลยสามสิบสองอันนั้น อันนี้สามสิบสี่ค่ะกลัวอันนั้นลูก
สามสองนี่คือเล็กสุดแล้วไหมคะ
ใหญ่อ่าสามสิบเล็กสุดจ้ะ เดี๋ยวกระโปรงให้ลอง
ต้องซื้อกี่ชุดเนี่ยนิว
ก็นักเรียน เรียนสามวันนะจ๊ะแล้วก็จะมีชุดเนตรนารีสำรองหนึ่งแล้วก็มีชุดพละหนึ่งจ้ะ
อ๋อ ต้องมีเนตรนารีด้วย
จะจะมีเนตรนารีสำรอง เนตรนารีสำรองก็จะเป็นเสือขาวนี่แหละแต่จะปัก
โอ้
ปักเนตรเอาพอดีเลยลูกเนาะสามสิบสอง
อ๋อ นี่ตาอะไร
เล็กไปไหม
ตาโรงเรียนเดียว
อันนี้มันต้องใส่ถึงปสามเลยไหมคะ
รอบอ
ถึงมสามเลย
อ๋อชุดเดียวเนี่ยยาวเลย
ใช่ก็ไม่เปลี่ยนไม่มีเปลี่ยนค่ะเอาลองกระโปรงสิลูก
อ๋อเขาไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแบบใช่ไหมคะ
ลองกระโปรงสิ
เอาถอดรองเท้าก่อนลูก
เรียบร้อยนิวดูค่า
นี่
เสื้อนิว
มันติดกางเกง
พันเจ็ดร้อยแปดสิบ
โอ้โห
เสื้อสี่ตัว
สามตัวนะคะ
กระโปรงสาม
โอ้ โอ้โห
เข็มขัดนี่เขาเอาไปใส่กับเสื้อ
เจ็ดร้อยบาท
เนตรเนตรสำรองอืม
เนตรเนตรอะไรอ๋อต้องเอาเสื้อเข้าในเหรอคะหรือว่าไง
จ้ะเอาเสื้อเข้าในเข็มขัดไว้ข้างนอก
ในนิวใส่อย่างงี้เหรอ
เอาให้พ่อดูเนี่ย
<laughs> ใส่ถูกไหม
โอ้
เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ้าวก็รู้อยู่นี่
ก็ใส่หมวกเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้แม่เอาของหัวให้อยากกับอะไรก็ไม่รู้
ขอมหัว
เออ ไหนหามาดูสิ เออสวยจังเลย
แต่อันเนี้ยต้องพันใหม่ดีๆอันนี้พันทดลองเฉย
วอกเกิลนี่ซื้อไว้สักโหลหนึ่งอะลูกหายแน่นอน ถึงวันจะถึงวันจะไปเรียนก็หาไม่เห็นอีก โอเควันนี้ จบคลิปแค่นี้เซฟวันก็ไม่ได้ไปรถติดซื้อกับข้าวแล้วก็เข้าบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะรถติดตั้ง รถติดตั้งแต่อยู่ข้างบนสะพานเลยค่ะตอนที่รถติดก็พูดอยู่โอ้ยจะได้ไปวันไหนเนี่ยติดยาวเลยค่ะ ยาวไปถึงด้านล่างเลยค่ะ
โอเคคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุย
ต่อไป
อา
สระอะไรเนี่ย
อี
อ่าอ่านสิ อ่านใหม่เริ่มใหม่
อา มี นาดี
อ่านใหม่
อามีนาดี
อ่าอันนี้
กา กะ ฮะ ตออี ตี
เอาใหม่
กะ กาตีตากาตีตาด
เก่งีมาก
ตา สี มานา
เก่งมากค่ะ
ตาสีมานา
ใช่ อ่ะสุดท้าย
กา ตี ตาสี สอง
ทอทหาร
ถอย ที
เอาใหม่
กาตีตาส สีสองที
เก่งมากไปกินข้าวก่อน
ตาตาตีตาสีสองที
<laughs> เรากลับมาอ่านใหม่ดูคณิตหน้านี้ได้สิบเก้าเต็มยี่สิบ ลบเลขแบบมีตัวทด อันนี้อ่านได้โอเคไปกินข้าว
โอ้ยนายบอกว่าจะให้เล่นไง
เอาเล่นเลยอ่ะ เอานิว นิว ไฟดับทั้งวัดเลย
ใช่
นิวมาเล่นปีแรกปุ๊บไฟดับเลย เออไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย
ไฟดับไม่พอนะอยาก
เปียกเอาก็ต้องเปียกดิสงกรานต์อ่ะ เออ เออ เล่นแป้งเนาะ ไอ้แม่นะแม่ มันละลายละลายอ่ะ เปียกเปียก
เปิดให้ดูเลย เอาอะไรเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรจะเปิด เข้าไหม ไม่มาแล้วเดี๋ยวจะเปิดมาให้ดู
สวัสดีครับ กวาดบ้านไป เห็นเห็นปุ๊บแล้วกวาดเลยเหรอ หนู หนู นิว ช่วยเพื่อนกวาดก่อนสิให้เสร็จก่อนสิค่อยกลับอ่ะ
ไม่ครูให้กลับเลย
อ๋อครูให้กลับเลยอ๋อโอเคครับ
ไปแล้วใช่ไหมสระอูใช่ไหม
เอาเริ่มจากตรงนี้กันนะ
อ๋ออูฟูฟูอ้าวไม่ใช่ฟูสิ
ดูตาดูตัวอะไรสระอะไร ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยเดาเอา
หออุ ผุ
เออ
ทอ เออ ทอ อุทุ
อันนี้คือตัวอะไรคะ
ทอถุงไง
อ่าถอถุงแล้วหนูไปทอได้ไง หนูก็ต้องถอสิ
หออุ ถุ
มันสระอะไรดูดี
สระ อู
ๆอ่าสระอูแล้วมาสระอุได้ยังไง
สระอูสระอู
สะกดมา
ถอ ถออูถู
ถูกต้องค่ะ
หู
อันนี้ไม่สะกดเลยเหรออ่านออกเลยเหรอ อันนี้
ถอ
มันเป็นสระอันนี้ค่ะมันเป็นสระอือแต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราหัดอ่านอ่ะมันจะไม่มีออ่างตามหลัง
ถอ
แต่ถ้าเกิด
อึ ถึ
ไม่ใช่ฟังก่อน
อืม ก่อนดี
ใช่อ่ะ นับจากตัวข้างหลังข้อเนี่ยลองดูใหม่สิสี่สิบแปดบวกสิบเก้า แปดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ
เอาแปดเอาเก้าไว้ใจชกเงินแปดนิ้ว แล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใส่เจ็ดไว้ข้างหลังหนูใส่ถูกแล้วเจ็ดใช่ไหม
ใช่หนูก็ทดหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่าใส่เจ็ดแล้วหนูทดไว้หนึ่งหนูทดถูกแล้วนี่เลขหนึ่ง หนูเอาสี่บวกหนึ่งซิเนี่ยเลขข้างหน้าได้เท่าไหร่
ได้ห้า
อ้าวได้ห้าแล้วหนูลืมตัวทดไปหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อ่าใช่
ห้าบวกตัวทดเป็น
หกหนูลืมตัวทด
เออมันต้องเป็นหกสิบเจ็ดค่ะเนี่ยไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดข้อนี้ผิดนะคะหน้านี้ได้เก้าเต็มสิบ โอเคไปอ่านต่อเลยเดี๋ยวพ่อตรวจให้อีกหน้าหนึ่ง
งั้นหนูอ่านอันนี้นะพ่ออันนั้นหนูอ่านไปแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ เก่งจุง
ช้า ช้า นะ งา ชา ทา นา ฝาไม่ไม่ใช่
หึ พออะไรเนี่ยพอพานหรือเปล่า
พอพานเอาใช่หนูลืม ไม่รู้สักกดยังไง พา มา ยาลา ลาวา ฮา ออกเสียงเป็นชอเหรอชอ ชอสวะ
ซอโซ่สิ
ออกเสียงเป็นอะไรอ่ะ
ซอซอซออี
พ่อออกเสียงเป็นซออะไรนะ
ซอโซ่
อ๋อออกเสียงเป็นอะไรอ่ะ
หนูก็มันมีมันสระอะไรดูดิสระอะไร
มันออกเสียงเป็นซอเหรอซอโซ่อะ
ใช่ค่ะ
สระอิ ซออีสี
อ่า มีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าหนูอ่านออกอยู่แล้ว
ราคาเหรอ ราคา
ค่ะ
พายุ
เก่งมาก
มียา
เก่งมากค่ะ
มาซี
ไม่ใช่ไม่ใช่สระอีดูดีๆสระอะไร สระอิ
แป๊บหนึ่ง มาซิ
อืม โอเค
วิชา
เก่งมาก ไปเลยครับ <laughs> บ๊ายบาย ยังไงนะคะ ไปโรงเรียนหนูได้กินข้าวไหมคะ
น่ากินค่ะ
กินกับอะไรครับวันนี้
ไก่ทอด
กินกับไก่ทอด แล้วทำไมกลับมาหิวข้าวจังเลย กินเยอะไหมไปโรงเรียนนะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
กินเยอะอยู่ เยอะอยู่แล้วทำไมยังหิวอีกอะ
ก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่หมดไง
อืมนี่เพิ่งบ่ายสามเอง หิวข้าวอีกแล้วเนี่ย เมื่อวานก็กลับมาก็กินเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ดเลย เก่งมาก ดูวันนี้ก็จะกินเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ไหม แม่นปะ อ่ะกินซะ โอ้ขนาดเปิดแอร์เย็นขนาดนี้เหงื่อหนูยังออกอีกแล้วเนี่ย
ใช่ ถ้าหนูนั่งอยู่ตรงนี้พัดลมไม่โดน
อ้าวไม่โดนอีกเหรอ ไม่พ่อนั่งอยู่มันเย็นจัง ใส่ชุดช้างด้วยวันนี้ ตอนเย็นเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำการบ้านเสร็จเร็วๆนะคะ ทำงานเสร็จเร็วๆ จะได้กลับบ้านไวๆ จุ๊บจุ๊บ
ไม่เห็นป้ายทางออก
ส่งตรงบันไดไป นู่น ไปขึ้นไปพร้อมเพื่อนเลย บ๊ายบายค่ะ ตอนเย็นเจอกัน อ้าวไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ วันนี้เรียนอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็สอบ วัดความรู้ แล้วก็ปิดเทอม ปิดเทอมแล้วก็ไปไหนกัน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว ไป พอส่งแค่ตรงบันไดนะ เดินขึ้นไปเองนะคะ นี่เดินขึ้นไปพร้อมเพื่อนเลย นี่เพื่อนๆเต็มเลย บ๊ายบาย ตอนเย็นเจอกันค่ะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ รีบกลับเลยเนาะ ไม่รอพ่อเลยเนาะ <laughs> เป็นไง สนุกไหมครับวันนี้ ก็ดี เอารอด้วยสิ วันนี้แฮมแฮมมาไหม มา ได้นั่งด้วยกันไหม ทำไมไม่นั่งด้วยกันนะ ฮะ ทำไมไม่นั่งด้วยกัน
มาช้ากว่าหนูค่ะ
แฮมมาช้ากว่าหนู
แล้วหนูนั่งกับเพื่อนอยู่
หนูนั่งกับเพื่อนชื่ออะไร ตังตัง อ๋อ ตังตังคนที่เปิดกระป๋องน้ำให้หนูนี่เหรอ
ไม่วันนี้ต่างๆไม่เปิดให้วันนี้แฮมเปิดให้
อ๋อ วันนี้แฮมเปิดให้ หนูเปิดเองไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะพ่อเปิดให้
<laughs> โอเค ไปกลับบ้านกัน ร้อน ยายเปิดแอร์รอยังเนี่ย บอกยายเปิดแอร์รอเย็นๆเลย ลืมกระบอกน้ำหนู ไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะคะ แล้วพ่อยืนส่งตรงนี้ บ๊ายบาย ครับ คุณครูสวัสดีครับ ครับผม หนูได้ที่เท่าไหร่ ไม่รู้